เก็บตกเกมปรีซีซั่นนัดที่ 4 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะเรอัลเบติสไปแบบสนุกเลยนะครับ3-2นะฮะนัดนี้นักเตะหลายๆคนโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแล้วก็มีนักเตะคนหนึ่งนะฮะที่ผมแอบตกตะกอนได้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ควรจะพิจารณาเก็บเอาไว้ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับว่าแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทัพปีศาจแดงนะครับก็สามารถเอาชนะเบติสไป3-2นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยนะฮะที่ได้โชว์ฟอร์มได้เตะตานะครับคนแรกเลยนะฮะก็ขอพูดไปที่อามัดเดียโลกันก่อนเลยนะครับเพราะว่า ดูจะเป็นดาวเด่นของทีมไปแล้วนะครับสำหรับช่วงปรีซีซั่นนี้เนี่ยฮะประตูที่ทำได้ในเกมกับเบติสนี่สวยสดงดงามนะครับแล้วก็เด็ดขาดเลยนะครับก็เป็นประตูที่2แล้วนะครับที่เขาสามารถทำได้ใน ช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับต่อจากในเกมกับกาสโรเรนเจอร์นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยอามัดเดียโลนะครับสภาพร่างกายดีมากๆครับสภาพความฟิตก็ดูดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะฮะตอนนี้ครับเขากำลังเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจเอามากๆเลยนะครับและนี่เนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งแล้วนะครับในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาในทีมของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับอีก R หนึ่งที่เราจะขอสู้ฮกกันในวันนี้นะฮะนั่นก็คือแบ็กซ้ายดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อาร์มาสนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานของเขาเนี่ยดูดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเกมที่ลงสนามเลยนะครับนัดที่แล้วที่เจอกับอาร์เซนอลนี่ก็ทำให้เห็นแล้วนะฮะว่าพร้อมที่จะขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งกับทางด้านของลุคชอนะครับแล้วก็สามารถมาสานต่อความสำเร็จได้ในเกมล่าสุดกับเรอัลเบติสนะครับที่เขาเนี่ยเป็นคนแอสซิสต์ให้กับประตูของอามัดเดียโลนั่นเองนะครับแฮร์รี่อามาสเนี่ยทำให้เราเห็นนะฮะว่าเขาเป็นคนที่กล้าเล่นกล้าเติมแล้วก็นัดนี้นะคือมีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้ด้วยนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะเขายังทำให้เห็นนะครับว่าเอาในทุกจังหวะเลยนะครับ เป็นนักเตะที่ ไม่กลัวที่จะเตะคู่ต่อสู้หรือว่าจะเข้าไปบวกในแต่ละจังหวะเนี่ยนะฮะไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นหนักมาหรือว่าจะตัวใหญ่กว่าก็แล้วแต่นะครับเรียกได้ว่า มี character ที่ดีนะครับและเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันสอนกันไม่ได้นะครับมันต้องมาจากสัญชาตญาณของนักเตะแต่ละคนเองนะครับซึ่งดูแล้วแฮร์รี่อาร์มาที่สอบผ่านเลยนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะที่ผมอยากจะพูดนะครับนั่นก็คืออีกนักเตะคนหนึ่งแหละครับที่ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรพิจารณาเก็บเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเจดอนซานโชนั่นเองนะครับ เมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะในวันที่ราสมุสฮอยลุนนะครับเจ็บพักไปแล้ว6สัปดาห์นะครับเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะมาเสียมาคัตแรดฟอร์ดกับอันโตนี่ไปอีกนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยริมเส้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีทางเลือกไม่มากแล้วนะครับเบอร์หนึ่งตอนนี้ก็คืออย่างที่เราพูดไปแล้วนะฮะก็จะเป็นอามัดเดียโลนะครับส่วนอีกคนนึงที่เป็นแกนหลักมาตั้งแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นก็คืออเลฮันโดกานาโชนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กลับมาซ้อมกับทีมเลยนะครับฤดูกาลจะเปิดแล้วนะฮะในอีก2สัปดาห์นี้นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ดูจะเป็นเจดอนซานโชเนี่ยแหละครับที่น่าจะต้องอยู่ในข่ายพิจารณาเอามาลงเล่นแล้วนะครับ ในช่วงปรีซีซั่นนี้นะฮะต้องบอกว่าทำผลงานได้ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสามารถ cover ได้หลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นทางซ้ายเล่นทางขวาและล่าสุดเนี่ยถูกส่งลงเล่นในตำแหน่ง false nine นะครับเล่นเป็นกองหน้าเลยนะครับ จุดเด่นของเจดอนซานโชเนี่ยนะฮะก็คือเป็นนักเตะที่สามารถเอาตัวรอดได้เก่งนะครับแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นๆไปเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นสถานการณ์ที่แบบว่าสาดบอลยาวขึ้นหน้าเล่นบอล direct และให้กองหน้าเนี่ยตามไปเก็บแล้วให้ improvise เอาหน้างานนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยซานโชก็ทำให้เห็นอยู่บ้างพอสมควรเหมือนกันนะครับกับการที่ ใช้ความสามารถในการเอาตัวรอดฝ่าดงตีนคู่ต่อสู้เข้าไปนะครับซึ่งผมก็เลยมองว่า เรื่องนี้มันอาจจะทำให้ซานโชเนี่ยดูเหมาะนะครับสำหรับวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางสถานการณ์ที่พวกตัวรุกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับดังนั้นแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเคลียร์ใจกับเอริกเทนฮากกันได้แล้วแล้วก็นะครับก็ควรที่จะเก็บเอาไว้เพื่อคอยสลับเล่นหรือว่าเป็นกำลังสนับสนุนในสถานการณ์ที่มีตัวรุกบาดเจ็บเยอะหรืออาจจะมีใครฟอร์มตกระหว่างฤดูกาลนะครับผมว่าซานโชเองเนี่ยนะฮะก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเรียกว่าน่าจะพอมีประโยชน์อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้แหละครับลองลงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ